สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เมื่อนี้เนาะเป็นวันฝนตกพอปล่อยๆนะคะ สิ่งที่เราทำคืออะไรนะคะบำรุงนะคะแหล่งอาหารสำหรับเลี้ยงสัตว์นะคะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะคะ จะเป็นแปลงลูซี่นะคะ ที่เราเคยให้แพะแทะเล็มนะคะ เป็นแปลงเดินนะคะ ตอนนี้เราพักแปลงมา1อาทิตย์แล้วนะคะ1อาทิตย์นะคะ เราทำอะไรบ้างนะคะ ก็จะหว่านปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยยูเรียนะคะ ใช้ปุ๋ยยูเรียหว่านนะคะ ไม่ได้หว่านหนาสักเท่าไหร่นะคะ หว่านบางๆนะคะ เพื่อที่จะเร่งนะคะลำต้นใบนะคะ ให้ หญ้าลูซี่นะคะของเรานะคะ แตกกองามนะคะ การหว่านปุ๋ยนะคะ ในแปลงหญ้าลูซี่นะคะ ข้อควรคำนึงนะคะ ถ้าเราหว่านแล้วเราไม่มีน้ำลดนะคะ จะทำให้หญ้ามันเหลืองนะคะเราต้องหว่านแล้วก็มีน้ำลดด้วยนะคะ เพื่อบำรุงนะคะ เดี๋ยวส้มจะ พามาชมนะคะ หลังจากวันนี้ไป1อาทิตย์นะคะว่า แปลงหญ้าลูซี่ของเราแปลงนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงที่ฝนตกทุกวันนะคะ แบบนี้นะคะ หลังฝนตกนะคะ เราต้องมีแปลงนะคะสำหรับ ให้สัตว์เลี้ยงแทะเล็มนะคะ ต้องเตรียมอาหารนะคะ เพราะว่าช่วงฝนตกนะคะ เรา เพิ่มต้นทุนนะคะ เรามีต้นทุนในการเลี้ยงสัตว์นะคะ โดยการซื้อข้าวโพด สับข้าวโพดหมักมาใช้นะคะ ดังนั้นหลังฝนนะคะ หลังจากที่พายุผ่านไปแล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็คือเรื่องอาหารลดต้นทุนนะคะ การปล่อยแพะนะคะ การปล่อยแพะมา ลงแปลงเดินนะคะ จะทำให้เราประหยัดต้นทุนได้ดีมากๆนะคะ ส้มบอกเลยว่าเราเลี้ยงแพะแบบ ถ้าเลือกระหว่างยืนโรงกับปล่อยกินธรรมชาตินะคะ การเลี้ยงแพะแบบให้เขาเดินแทะเล็มนะคะ จะทำให้แพะมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็อ้วนนะคะ มีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ ครับ คุณพ่ออยู่ด้านหลังครับ นู่นอยู่แปลงลูซี่ครับ ก็เดินลงไปดูนู่นอยู่ด้านหลังนู่นลูก นู่นนู่นนู่นข้างหลังนู่นนู่นแปลงข้างหลังอะครับ เดินลงแปลงข้างหลังคอกแพะอีกข้างหลังคอกแพะ น้องแชมป์มานะ แลกเปลี่ยนนะคะสำหรับเกษตรกรหลายๆท่านนะคะ แปลงเดินนะคะสำหรับคนที่เลี้ยงแพะถือว่ามีความสำคัญมากๆนะคะ เวลามี พี่ๆเกษตรกรนะคะ เพื่อน คนเลี้ยงแพะทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาแลกเปลี่ยนครับ ที่เข้ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์เลี้ยงแพะกับส้มนะคะ หรือเข้ามาปรึกษานะคะ สิ่งที่ส้มจะแนะนำอันดับแรกก็คือคุณต้องมีแปลงเดินให้กับแพะนะคะ เป็นพื้นที่ให้เขาเดินแทะเล็มนะคะ เพื่อที่จะให้เขามีสุขภาพที่แข็งแรง น้องแชมป์อย่าวิ่งไล่แพะครับ ไม่เอา วิ่งจับแพะตัวเมื่อกี้นะคะ วิ่งจับอีสาลี่นะคะ ต้องมีแปรงเดินนะคะ เพื่อที่จะอย่างน้อยนะคะ การที่ทำให้แพะมีการเคลื่อนไหวนะคะ เดินนะคะ จะทำให้เขาลดอาการท้องอืดได้นะคะ แล้วก็ เหมือนกับมันได้ออกกำลังกายด้วยภูมิคุ้มกันก็จะดีนะคะ นี่ก็แลกเปลี่ยนนะคะสำหรับการ ทำแปลงลูซี่เลี้ยงแพะนะคะ แล้วก็การบำรุงนะคะ พี่นาก็กำลัง อยู่ในโหมดดูแลอ้อยคั้นน้ำสิงคโปร์ด้วยที่อยู่ในแปลงนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวส้มลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ แชมป์ยา ฝากเป็นกำลังใจให้แชมเปี้ยนฟาร์มด้วยนะคะ